โซนที่หมูอยู่แล้วท่านสร้าง
ปาง ปางประสูติก่อนนะครับ
โอเคได้เลยจ้ะ
ครับตามมาเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นปางประสูตินะครับ
ที่ท่านสร้าง
ท่านสร้างแต่ว่า ต้นไม้นี่ก็เป็นต้นไม้จำลองซึ่งจริงๆแล้วจะไม่ใช่ต้นโพนะครับจะเป็นต้น ต้นสาระถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับจะเป็น ประสูติที่โคนกิ่งสาระ
ถึงเวลางานนะคะ
ฮะ
อืมเนี่ยที่ญาติโยมมาค่ะ
องค์เจ้าชายน้อยสิทธัตถะ และจากมุมนี้นะครับถ้าเรามองไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น โบสถ์ของที่วัดนี้นะครับ
ที่หลวงปู่ท่านสร้าง
ใช่ครับก็จะมี สมเด็จพระพุทธจารย์โต พ่อพระปู่ฤาษีชีวกาโกมารภัจด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น พระ เจ้าอาวาส องค์รุ่นก่อนๆก็จะมี พามาเดินจงกรมบริเวณรอบโบสถ์
รอบรอบโบสถ์อืม
ใช่ ก็จะมีพระกรรมฐานจากหลายๆที่มาอย่างวัดไซงามอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มารวม
หลวงพ่อก็จะเชิญเชิญพระที่สายปฏิบัติมาให้
ไปทำ
บรรยายธรรมแล้วก็นำญาติโยมปฏิบัติ
ญาติโยมไม่ได้มาร่วม
ข้างบนเนี่ยร่มเย็นร่มรื่นเพราะมีต้นไม้ใหญ่
เรามีนก
และก็มีนกเยอะ
ก็สงบอะนะญาติโยมก็มากันบ่อย
ทำให้สงบร่มเย็น สำหรับด้านนี้นะครับจะเป็นปาง ปฐมเทศนานะครับก็จะมี พระ สาวกพระอรหันตสาวกนะครับ
อืม
ที่
หลวงปู่ท่านก็สร้าง
ใช่ครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นปางปรินิพพาน
การหอลงใหญ่
ซึ่ง ถ้าเกิดให้หมู่คิดว่านะครับที่ เป็นหลวงปู่อยากจะสร้างเป็นพุทธานุสตินะครับเรื่อง ที่มีปางประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาปางปรินิพพานก็อาจจะเป็นที่ว่า เป็นวัฏจักรครับเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับตรงนี้
แต่เป็น ไปนิพพาน
เป็นธรรมดาครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเจริญสติอย่างหนึ่ง